ไหลมาแล้ว ดังปีเลย ไม่โดน ไม่โดนได้ไงนี่ สวัสดีพี่ๆน้าๆทุกๆท่านเลยนะครับ โอ้โหตัวนี้นี่ ดำๆเนี่ย ผมทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงอ่ะผมว่าผมน่าจะเผื่อเยอะไปอ่ะ โอ้โหโคตรเสียดายเลยทุกคนเอ้ย แต้มแรกก็พลาดซะแล้วไปเดี๋ยวเราลองนั่งดูต่อนะครับว่าจะเจอตัวหรือไม่นะครับเนาะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับ ใครอยากดูภาพชัดๆเห็นปลาแจ๋วๆก็สามารถ กดติดตามและเข้ามาให้กำลังใจได้เลยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันใหม่นะครับว่าจะเจอเพิ่มหรือไม่นะครับเนาะ สุดยอดอย่างยิ่งเลยครับผม มันมาสงสัยผมโดนแล้ว งานนี้ โดนแล้วทุกคน หลังจากที่เราพลาดตัวไซส์ดำไม่โดน ดูฟองเต็มเลย เฮ้ยดูว่าขาด โอ้โห ดูขานี่ทุกคนดู ป๊อด โอ้เสียดายครับ โอ้โห มันลากสายผมมาแล้วนะ โอ้ย ทำไมทุกคนไม่ โอ้โห เสียดายมากเลย โดนแล้ว โดนแล้วทุกคน เห็นเงาๆอยู่ตัวนี้ใหญ่อยู่มันจะเกือบ3อะตัวเนี้ย โอ้โห มาโอ้หลังจากที่ยิงขาดไป1ตัวแล้วนะครับเนาะ มาเดี๋ยวดึงมาก่อน โอ้ โห เดี๋ยว เดี๋ยวผมลงไปแกะก่อน ครับทุกคน โอ้โห ถือว่าผมโชคดีมากเลยนะครับเนาะ ตัวนี้ที่แบบไหลมาเลยอะ เข้าข้อแบบเต็มๆเลยตัวเนี้ย ข้อแบบเต็มๆเลย ไหลแบบเต็มเลย squipper ก่อน โอ้สุดยอดมากเลยทุกคนเลย ได้แล้วทุกคน ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ ไซส์สวยเลย โอ้ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปลุยกันต่อครับว่าจะเจอเพิ่มไหมครับสุดยอดครับผม เขียวปีเลย ตัวนี้ กลางเป้าเป๊ะๆเลย อึ๊บโอ้ ทีนี้น็อกเลยครับทุกคน เดี๋ยว ดึงมาก่อน ดึงมาก่อน ดึงมาก่อนครับ โอ้โห ผมแทบจะไม่เห็นมันเลยเนี่ย หนักอยู่นะ หยุดใช้น้ำแดงก่อน ตรงนี้ผมว่าน้ำ ตรงนี้ เข้ากลางเป้าไปเป๊ะเลย น้ำแดงน้ำแดง2 บวกครับตัวนี้ เดี๋ยวลุยต่อเลยครับผมลุยต่อเลยเข้ากลางเป้าไปเป๊ะ โดนแล้ว โดนไหม โอ้ น่าจะเป็นปลาตะเพียนนะครับผมว่านะ อุ้ย เผื่อเยอะไป ปาด โอ้โห โอ้ยทุกคนเอ้ย น่าจะเป็นปลาตะเพียนอ่ะตัวใหญ่เยอะ อะไรนี่ <laughs> เฮ้ย เผื่อเยอะไป ทุกคนเอ้ย ผมว่าถ้าไม่ใช่ปลาตะเพียนก็น่าจะเป็นปลานวลจันทร์นะผมว่านะ ผมดูจากวิดีโอแล้วกล้องจับชัดมากนะเห็นแบบทั้งตัวเลยนะ เผื่อเยอะไปทุกคน ตอนนี้ผมย้ายมาอีกจุดนึงอ่ะจุดนึงอยู่นู่นเนาะ ตรงนู้นน่ะน้ำมันใส แต่ตรงนี้น้ำมันจะขุ่นนัวเนี่ย น้ำมันขุ่นนัว น้ำมันไม่ใส คือมันเห็นอยู่ระดับประมาณ2 ศอกอ่ะ มันไม่เห็นมันฝั่งนู้นไง ผมเผื่อเยอะไปด้วยอ่ะโอ้ยเสียดายคักเลย ดูดิ โอ้โหนี่มันมาโผล่ตรงนี้ โอ้ ประมาณแล้ว วันนี้ก็ได้ปลาชะโดไปกินเท่านั้นแหละ แต่ผมสงสัยนะว่าน่าจะเป็นปลานวลจันทร์นะเพราะว่ามันยาวๆอ่ะแต่ปลาตะเพียนจะไม่ยาวนะแต่ผมบอกว่าไซส์ใหญ่น่าจะ2บวกเป็นขั้นต่ำ เป็นขั้นต่ำเลย โอ้โหตอนนี้ลมก็เริ่มเข้าแล้วนี่ ผมนั่งอีกสักครู่ถ้าไม่เจอตัวก็น่าจะกลับเลยเนาะทุกคนเนาะ นั่งอีกสัก20 นาทีนะครับก็น่าจะถึงแก่เวลาแหละมาเดี๋ยวเราลองนั่งต่อครับผม ครับทุกท่านผมก็มาชั่งปลาให้ทุกท่านได้ชมอีกเช่นเคยเลยนะครับเนาะ ผลงานที่ได้ก็2ตัวนี่แหละ โอ้โหเสียดายตัวแรกครับลอยหนึ่งมากเลยตัวนี้หนูแบบ ผมน่าจะเผื่อเยอะไปอ่ะและที่สำคัญอ่ะผมดูแล้วตัวนี้น่าจะเป็นปลานวลจันทร์นะครับเพราะว่าดูจากกล้องวิดีโอแล้วเขายาวๆครับเนาะปลาตะเพียนจะแบนนะแต่ตัวนี้ผมว่าน่าจะ2บวก3บวกได้เลยนะผมดูแล้วโอ้โหยังใหญ่เลยนะน้ำแบบนั้นเห็นน่ะไม่ได้เล็กๆนะทุกคน โอ้เสียดายจริงดูจากวิถีลูกดอกแล้วผมว่าน่าโดนมากเนาะแต่ทำไมไม่โดน งงจริงเลย ครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาชั่งปลาเลยแล้วกันนะครับเนาะถือว่าไม่แห้วนะครับ ตัวนี้ 2.4 กิโลนะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ 2.7 กิโลครับทุกคน เด็กๆกำลังทะเลาะกันนะครับเนาะ ครับทุกท่าน ผมก็เคลียร์ปลาเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ ผมจะไปใหม่ยังไงก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะไปวันไหนนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับคลิปนี้เราก็ลาแต่เพียงเท่านี้เลยครับสวัสดีทุกๆท่านครับผม